กินร้านของเชฟบิวแชมป์ Hell's Kitchen Thailand จะเป็นยังไงไปดูกัน ร้านนี้คือร้าน Juice Dining นะครับ เป็นร้านของเชฟบิวแชมป์ Hell's Kitchen Thailand นะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราจะทานเป็นตัว 9 คอร์สนะครับ ราคา 2,500 บาทเน็ตนะครับ ซึ่งในคอร์สเนี่ยราคานี้จะรวมน้ำเปล่า ไวน์ขาว 1 แก้ว ไวน์แดง 1 แก้ว แล้วก็ค็อกเทล 1 แก้วนะครับ และ 3 คอร์สแรกก็มาเสิร์ฟแล้วนะครับ โดยจะเป็นของทานเล่น 3 อย่างนะฮะเป็นลูกชิ้นหมู ลูกชิ้นกุ้ง แล้วก็ทูน่าทาโก้นะครับ ซึ่งทำมาได้รสชาติจัดจ้านทีเดียวนะฮะ โดยเฉพาะตัวทาโก้นะครับ อร่อยมากครับ จานต่อไปเป็นแซลมอนโมเสกนะครับ ทานคู่กับซอสโชยุนะฮะ จานนี้จัดจานมาได้สวยงามมากๆ รสชาติก็เข้มข้นเลยนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยครับ จานต่อไปเป็น poached lobster นะครับ ทานคู่กับซอสซาบายอนนะครับ จานนี้จะมีความเผ็ดร้อนและความเปรี้ยวคล้ายต้มยำแบบไทยอยู่นะครับ รสชาติจัดจ้านดีครับ จานนี้อร่อยครับ จานต่อไปเป็นปลาเก๋าย่างซอสมิโซะนะครับ เสิร์ฟพร้อมกับข้าวบาเล่นะฮะ จานนี้จะออก creamy creamy ละมุนละมุนนะครับ เดินทางมาถึงจานเนื้อแล้วนะครับ จานนี้จะเป็นเนื้อวัวย่างบนเตาถ่านนะครับ รับด้วยเครื่องเทศสมุนไพรนะครับ แล้วก็ตัดเลี่ยนด้วยเจลอาจา เนื้อปรุงมาได้สุกพอดีเลยครับ นุ่มแต่ยังมี texture พอให้เคี้ยวนะครับ จานต่อไปจะเป็นแกะนะครับ เสิร์ฟมาพร้อมกับ herb crust แล้วก็ lamb juice นะครับ แกะปรุงมาได้สุกพอดีเลยนะครับ และไม่มีกลิ่นคาวเลยครับ จานนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ มาถึงจานของหวานนะครับ จานนี้จะเป็นกรานิต้าส้มฉุนและครีมชีสยูสุมะปี๊ดนะครับ รสชาติเปรี้ยวหวานกำลังดีเลยครับจานนี้ ปิดท้ายกันด้วยค็อกเทลนะครับ ตัวนี้จะเป็นกุหลาบผสมกับวอดก้านะครับ ทานแล้วสดชื่นดีครับ เป็นตัวปิดมื้อที่ดีเลยครับ